คุณเคยรู้สึกไหมว่าทำไมชีวิตของเรามักจะวนอยู่กับปัญหาเดิมๆ ทำไมบางคนถึงสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดายจริงๆ และในขณะที่บางคนนั้นต้องพยายามสุดชีวิต แต่ก็ยังไปไม่ถึงฝั่งฝัน จริงๆแล้วคำตอบทั้งหมดอยู่ที่จิตใต้สำนึกและพลังงานที่คุณแผ่ออกไป วันนี้เราจะมาสำรวจหลักการจาก ดร.โจ ดิสเพนซา ที่จะช่วยให้คุณเข้าใจว่าเราสามารถโปรแกรมจิตใหม่ได้ เพื่อสร้างชีวิตที่เราต้องการได้จริงๆ ข้อหนึ่ง จงเชื่อก่อนว่าคุณเป็นผู้สร้างชีวิตของตัวคุณเอง หลายคนเชื่อว่าโชคชะตานั้นเป็นสิ่งที่กำหนดชีวิตของเรา แต่ในความเป็นจริงแล้ว ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณล้วนเป็นผลมาจากความคิด ความเชื่อ และพลังงาน การกระทำที่คุณแผ่ออกไป ความคิดของคุณนั้นคือพลังงานที่สร้างอนาคตของคุณ ทุกครั้งที่คุณคิด สมองของคุณจะส่งคลื่นพลังงานออกไป และจักรวาลจะตอบสนองต่อพลังงานนั้น ถ้าคุณคิดถึงปัญหา คุณก็จะเริ่มดึงดูดปัญหาเข้ามาในที่สุด แต่ถ้าคุณโฟกัสไปที่โอกาส ความมั่งมี คุณก็จะเริ่มดึงดูดโอกาสและความมั่งมี อารมณ์ความรู้สึกของคุณนั้นเป็นเสมือนกับแม่เหล็กดึงดูดที่คล้ายกัน ถ้าคุณรู้สึกขอบคุณ คุณจะเริ่มดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ถ้าคุณรู้สึกกังวล คุณก็จะดึงดูดแต่ปัญหา พฤติกรรมของคุณนั้นจะสะท้อนความเชื่อที่ฝังอยู่ในจิตใต้สำนึก ถ้าคุณเชื่อว่าคุณเป็นคนไม่เก่ง คุณจะไม่กล้าทดลองสิ่งใหม่ๆ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณคู่ควรกับความสำเร็จ คุณจะกล้าก้าวไปข้างหน้า จงเป็นผู้ควบคุมชีวิต ไม่ใช่เหยื่อของสถานการณ์ คนที่ประสบความสำเร็จเขาจะไม่โทษโชคชะตาหรือว่าใครก็ตาม พวกเขาจะมองหาทางแก้ไขอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นความผิดพลาดความล้มเหลวต่างๆ ไม่ใช่อุปสรรคของคนสำเร็จ คุณสามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณได้ทุกเมื่อ จำไว้ว่าไม่มีอะไรถูกกำหนดมาตายตัว คุณสามารถเลือกเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ มีนักกีฬาหลายคนครับ ที่เขาสามารถพลิกชีวิตได้จากล้มเหลวกลายมาเป็นแชมป์ เพราะพวกเขาเชื่อมั่นในตัวเองตั้งแต่วันแรกที่พวกเขาฝึก ข้อสอง เปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกก่อน ชีวิตคุณถึงจะเปลี่ยน จงอย่ารอให้ชีวิตเปลี่ยนก่อน จึงจะรู้สึกดี แต่คุณจะต้องรู้สึกดีในตอนนี้ แล้วชีวิตคุณจึงจะเปลี่ยนตาม จิตใจและอารมณ์ความรู้สึกของคุณนั้น เป็นตัวกำหนดโชคชะตาและความเป็นจริงในชีวิตคุณ ถ้าคุณต้องการเงินจำนวนมากขึ้น คุณจะต้องรู้สึกมั่งคั่งมากขึ้นซะก่อน ถ้าคุณต้องการความรักที่ดี คุณจะต้องรู้สึกว่าคุณรักตัวเองให้ได้ซะก่อน สมองของคุณนั้นไม่สามารถแยกแยะได้ระหว่างสิ่งที่คิดกับความเป็นจริง ถ้าคุณจินตนาการถึงชีวิตที่ดีพร้อมกับอารมณ์ สมองจะเริ่มทำให้มันเกิดขึ้น ความรู้สึกของคุณนั้นเป็นตัวกำหนดพฤติกรรมของคุณ ทั้งที่คุณรู้ตัวและไม่รู้ตัว ถ้าคุณรู้สึกราวกับว่าตอนนี้คุณเป็นคนรวยแล้ว มั่งคั่งแล้ว คุณก็จะตัดสินใจแบบคนรวย รู้สึกและกระทำแบบที่คนรวยเขาทำ ความรู้สึกจะต้องมาก่อน ความเป็นจริงอยู่เสมอ คุณจะต้องเป็นคนที่คุณต้องการเป็นตั้งแต่วันนี้ ไม่ใช่รอให้สิ่งนั้นมันเกิดขึ้นซะก่อน เพราะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนส่วนมาก รอให้ผลลัพธ์เกิดขึ้นก่อน และจงรู้สึกว่าฉันเป็นสิ่งนี้เป็นสิ่งนั้น ถ้าคุณรอให้คุณร่ำรวยซะก่อน ถึงจะรู้สึกดี คุณจะไม่มีวันรวย คุณจะต้องสร้างพลังงานของความมั่งมี อุดมสมบูรณ์ มั่งคั่งซะก่อน และคุณจะเริ่มดึงดูดเงิน เงินจะเข้ามาหาคุณ เช่น มีคนที่ใช้หลักการนี้แล้วพบว่ารายได้ของพวกเขาเพิ่มขึ้น เพียงเพราะว่าพวกเขาหยุดบ่นเรื่องเงิน และเริ่มขอบคุณสิ่งที่พวกเขามี ข้อสาม จงอย่ายึดติดอยู่ในอารมณ์ของอดีต ดร.โจกล่าวว่าคนส่วนมากชีวิตเนี่ยอยู่กับปัจจุบันก็จริงก็คือร่างกาย แต่จิตใจของเราและอารมณ์เนี่ยมันจะฝังอยู่ในอดีต อดีตที่มันเลวร้าย เจ็บปวด เสียใจในเรื่องต่างๆ ความกลัว ความโกรธ กังวล ความเศร้า มันมักจะผูกมัดเราไว้กับอดีต ทำให้เราสร้างอนาคตแบบเดิมซ้ำๆ นั่นหมายความว่าเมื่อคุณจิตใจเกาะอยู่กับอดีต พรุ่งนี้ก็จะกลายเป็นอดีต แม้ว่าตัวเนี่ยจะอยู่กับปัจจุบันก็ตาม หลักการสำคัญก็คือ อารมณ์ด้านลบก็คือพลังงานที่ฉุดรั้งคุณเอาไว้ ถ้าคุณเองยังรู้สึกเจ็บปวดจากอดีต คุณจะดึงดูดสถานการณ์แบบเดียวกันเข้ามาอีก ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทุกครั้งที่คุณได้แต่เฝ้าคิดถึงอดีต สมองจะสร้างอารมณ์เดิมขึ้นมาอีกครั้ง ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซึ่งหมายความว่าคุณกำลังสร้างอนาคตจากอดีตของคุณ พลังของคุณอยู่ในปัจจุบันไม่ใช่ในอดีต ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนแปลงโปรแกรมสมองคุณใหม่ คุณจะต้องนั่งสมาธิฝึกอยู่กับปัจจุบันซะก่อน และโฟกัสไปยังสิ่งที่คุณต้องการไม่ว่าจะเป็นเงิน บ้าน ความรักและสุขภาพ การปล่อยวางคือกุญแจสำคัญสู่การสร้างชีวิตใหม่ และการให้อภัยก็ไม่ใช่เพื่อใคร แต่เพื่อตัวเราเอง ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ คุณจะต้องฝึกจิตใจให้มุ่งไปข้างหน้า ไม่ใช่จมอยู่กับสิ่งที่มันผ่านไปแล้ว จิตใจของคุณเป็นเสมือนกับคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ ถ้าคุณยังเปิดรับโปรแกรมเก่า คุณก็จะได้ผลลัพธ์แบบเดิม เช่น คนที่ยังเจ็บปวดจากความสัมพันธ์เก่า ก็มักจะพบกับความสัมพันธ์แบบเดิมซ้ำๆ ข้อสี่ ฝึกให้ร่างกายของคุณรู้สึกถึงอนาคต แทนที่มันเนี่ยจะจดจำถึงอดีต สมองของคุณนั้นไม่สามารถแยกแยะได้ระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นจริง กับสิ่งที่คุณนั้นจินตนาการ ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิต คุณจะต้องรู้สึกถึงมันซะก่อน การสร้างภาพในจินตนาการนั้นจะช่วยให้สมองปล่อยสารเคมีที่สร้างความสำเร็จ คนที่จินตนาการถึงเป้าหมายและรู้สึกถึงมันได้ มีแนวโน้มว่าจะประสบความสำเร็จมากกว่า ทุกครั้งที่คุณจินตนาการถึงอนาคต สมองจะเริ่มสร้างเส้นทางไปสู่สิ่งนั้น รวมไปถึงพฤติกรรมคุณด้วย คุณจะต้องจินตนาการทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการ ด้วยอารมณ์ความรู้สึก ไม่ใช่แค่คิดเฉยๆ เห็นภาพเฉยๆ แล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้ตัวเองเนี่ยได้จินตนาการแล้ว ยกตัวอย่างเช่น นักกีฬาระดับโลกนั้น ส่วนใหญ่ใช้การจินตนาการในการฝึกฝนและพบว่าพวกเขาเนี่ยสามารถที่จะออกกำลังกายหรือว่าชนะการแข่งขันได้ดีขึ้น ข้อห้า เลิกโทษคนอื่น หรือว่าสิ่งแวดล้อม เมื่อไรก็ตามที่คุณโทษคนอื่น คุณกำลังยกพลังงานของตัวเองทั้งหมดนั้นให้กับคนอื่นหรือว่าสิ่งแวดล้อม หากคุณต้องการควบคุมชีวิตของตัวคุณเอง คุณจะต้องหยุดโทษสิ่งรอบตัวซะก่อน หยุดโทษตัวเองด้วย และเริ่มหันมารับผิดชอบต่อชีวิต ความคิดและอารมณ์ของตัวเองเท่านั้น และโฟกัสสิ่งที่คุณควบคุมได้ ทุกความรู้สึกที่คุณมีเป็นสิ่งที่คุณเลือกเอง ไม่มีใครสามารถทำให้คุณรู้สึกแย่ได้ เว้นแต่ว่าคุณจะอนุญาตให้มันเกิดขึ้น และเมื่อคุณได้โทษคนอื่นนั้น คุณกำลังบอกว่าคุณไม่มีอำนาจเหนือชีวิตของตัวคุณเอง และถ้าคุณบอกว่าเจ้านายเนี่ยทำให้ฉันเครียด ก็นั่นหมายความว่าคุณให้เจ้านายนั้นควบคุมอารมณ์ของคุณ การตัดสินใจที่จะรับผิดชอบชีวิตตัวเอง คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะเป็นก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลงชีวิต คนที่เขาประสบความสำเร็จเขาจะไม่โทษใคร แต่พวกเขาจะถามตัวเองว่า ฉันสามารถเรียนรู้ ฉันสามารถทำอะไรได้บ้างในเหตุการณ์นี้ ความคิดในการโทษผู้อื่นเท่ากับการตัดสินใจอนุญาตให้ตัวเองวนอยู่ในวงจรเดิม ถ้าคุณโทษสถานการณ์หรือว่าอะไรก็ตาม แปลว่าคุณกำลังยึดติดกับปัญหาที่เกิดขึ้น แทนที่คุณจะหาทางแก้ อารมณ์และจิตใจของคุณก็จะจมอยู่กับอดีต เมื่อคุณเปลี่ยนมุมมองจากการตกเป็นเหยื่อกลายมาเป็นผู้ควบคุมหรือผู้สร้าง คุณจึงจะเริ่มสร้างและเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ เลิกถามได้แล้วว่าทำไมเรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับฉัน ทำไมคนคนนี้ทำแบบนี้กับฉัน เปลี่ยนเป็นฉันจะใช้สิ่งนี้เพื่อเติบโตเพื่อรวยขึ้นได้อย่างไร ตัวอย่างเช่น คนที่โดนไล่ออกจากงานและมัวแต่โทษบริษัทก็มักจะจมอยู่กับความทุกข์ แต่คนที่เลือกมองว่านี่ล่ะมันเป็นโอกาสให้ฉันเริ่มต้นใหม่กับบริษัทที่ใหญ่มากกว่าเดิม แค่นี้ความคิดก็ต่างกันแล้วจริงไหมครับ ข้อหก อารมณ์ขาดแคลนเท่ากับอุปสรรคของความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ คุณจะไม่สามารถดึงดูดความมั่งคั่งได้ หากจิตใจของคุณนั้นจมอยู่กับอดีต หรือว่าความขาดแคลน ปัญหาความกังวลทั้งหมด ถ้าคุณคิดว่าตอนนี้คุณเนี่ยไม่มีทุกอย่างพอ ไม่ว่าจะเป็นเงิน บ้าน ความรักหรืออะไรก็ตาม คุณจะดึงดูดความขาดแคลนเข้ามา พลังงานของคุณสั่นสะเทือนในระดับต่ำ ทำให้คุณไม่มีโอกาสดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามา ก็คือเงินที่เป็นความถี่ระดับสูง ความอิจฉาจะทำให้คุณผลักไสความมั่งคั่งร่ำรวยออกไป ถ้าคุณอิจฉาคนที่เขาร่ำรวยกว่าสำเร็จกว่า แปลว่าคุณบอกกับจักรวาลว่าฉันเนี่ยไม่อยากเป็นคนแบบนั้น ความกลัวเกี่ยวกับเรื่องเงินทำให้คุณสร้างสถานการณ์ที่ยืนยันความกลัวนั้น คนที่กลัวเงินหมดมักจะเจอสถานการณ์ที่ทำให้เงินหมดจริงๆ เพราะความกังวลไปดึงดูดสถานการณ์ที่ผลักไสเงินคุณออกไป การเปลี่ยนจากฉันขาดเป็นฉันมีฉันเป็นฉันอุดมสมบูรณ์เป็นจุดเปลี่ยนของความมั่งคั่ง จงเริ่มฝึกขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ตั้งแต่ในอดีตที่เข้ามาและที่เคยใช้ไปแล้วแม้ว่าตอนนี้อาจจะยังมีไม่มากก็ตาม คุณจะต้องรู้สึกมั่งคั่งมั่งมีก่อนที่คุณจะดึงดูดเงินเข้ามาหาคุณ เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการเงินและความมั่งคั่งคุณจะต้องเริ่มใช้ชีวิตราวกับว่าตอนนี้คุณอุดมสมบูรณ์และมีมันแล้ว เช่นคนที่เริ่มเปลี่ยนจากความกังวลเรื่องเงินเป็นการฝึกขอบคุณสำนึกรู้คุณเงินที่มีอยู่ก็มักจะพบว่ารายได้ของพวกเขาเพิ่มมากขึ้น ข้อเจ็ดครับ ต้องเป็นคนที่เราต้องการจะเป็นตั้งแต่ตอนนี้ไม่ใช่ว่ารอให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นก่อน ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนชีวิตจะต้องเริ่มเป็นตัวเองในเวอร์ชันใหม่ตั้งแต่ณวินาทีนี้ คนที่เขาสำเร็จเขาคิดเหมือนคนสำเร็จก่อนที่พวกเขาจะไปถึงจุดนั้น ถ้าคุณเองอยากจะเป็นเศรษฐีคุณจะต้องเริ่มฝึกคิดตัดสินใจแบบเศรษฐีได้แล้ว การเปลี่ยนความเชื่อนั้นจะสร้างความเป็นจริงให้กับคุณ ถ้าคุณยังมองว่าตอนนี้ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีเงินเป็นคนจนและดูไม่ดีคุณจะไม่มีทางดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาได้ การเปลี่ยนตัวตนนั้นจะต้องเริ่มจากจิตใจของคุณจากโลกภายใน อย่ารอให้ชีวิตเปลี่ยนแล้วค่อยเปลี่ยนความคิด พฤติกรรมของคุณนั้นจะต้องสอดคล้องกับตัวตนที่คุณอยากจะเป็น ถ้าคุณนั้นอยากจะเป็นคนที่มีสุขภาพดีคุณจะต้องกินและออกกำลังกายราวกับว่าคุณเป็นคนที่สุขภาพดีแล้ว คุณจะต้องใช้พลังของจินตนาการเพื่อสร้างตัวตนใหม่ทุกๆวันนั้นให้คุณนั่งสมาธิและฝึกจินตนาการว่าตัวเองนั้นเป็นในแบบที่ตัวเองอยากจะเป็น ข้อแปดคุณจะต้องเปลี่ยนบุคลิกภาพถ้าอยากเปลี่ยนชีวิต บุคลิกภาพของคุณในตอนนี้กำหนดชะตาชีวิตของคุณ ถ้าคุณนั้นต้องการสร้างชีวิตใหม่คุณจะต้องเปลี่ยนตัวเอง บุคลิกภาพคือผลรวมของความคิดพฤติกรรมและอารมณ์ของคุณถ้าคุณยังคิดพูดและทำแบบเดิมคุณจะได้บุคลิกภาพและผลลัพธ์เดิมๆการเปลี่ยนแปลงนั้นจะต้องเริ่มจากการที่คุณเริ่มตัดสินใจเปลี่ยนแปลงนิสัยเล็กๆซะก่อนไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่อยู่ในชีวิตจริงอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องงานอย่างเดียวนะครับหมายถึงชีวิตส่วนตัวด้วยคุณจะต้องเริ่มคิดเหมือนกับตัวเองในอนาคตไม่ใช่ตัวเองในอดีตมาใช้ชีวิต บุคลิกภาพของคุณนั้นเปลี่ยนได้ถ้าคุณฝึกฝนซ้ำๆข้อเก้าการเปลี่ยนแปลงจะต้องเริ่มจากจิตใต้สำนึกทุกพฤติกรรมของคุณนั้นจะถูกควบคุมโดยสิ่งที่เรียกว่าจิตใต้สำนึกจิตใต้สำนึกนั้นมันควบคุมเราถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่คุณทำคุณจะต้องปลูกฝังความเชื่อใหม่เข้าไปในจิตใต้สำนึกฉันรวยฉันเก่งฉันดีพอฉันสวย การนั่งสมาธินั้นจะช่วยให้คุณเข้าถึงคลื่นพลังงานในจิตใต้สำนึกได้ง่ายขึ้น พฤติกรรมอะไรก็ตามที่คุณทำซ้ำๆจะกลายเป็นโปรแกรมใหม่ของจิตใต้สำนึก เพราะฉะนั้นนิสัยบุคลิกภาพของเราก็มีผลนะครับ ต่อจิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกนั้นเรียนรู้ผ่านอารมณ์ ความรู้สึก ดังนั้นคุณจะต้องรู้สึกถึงสิ่งนั้น สิ่งที่คุณต้องการซะก่อน เช่น คนที่เคยเชื่อว่าฉันเนี่ยไม่คู่ควรกับความสำเร็จ แต่เขาฝึกพูดกับตัวเองใหม่ ในที่สุดนั้นเขาก็สามารถเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้ เห็นไหมครับว่าการทำซ้ำเนี่ยทำให้เราได้สร้างโปรแกรมใหม่ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่มันเกิดขึ้นเพราะว่าพลังจิตของคุณเอง ถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตจงเริ่มจากเปลี่ยนความคิด ความรู้สึก และพลังงานที่คุณแผ่ออกไป รวมถึงสร้างนิสัยซ้ำๆย้ำๆ ใครเห็นว่า podcast นี้มีประโยชน์พิมพ์ให้หน่อยครับว่ามีประโยชน์ขอบคุณครับ
อันนี้เป็นตัวอย่างอีบุ๊กประจำสัปดาห์สำหรับสมาชิก Premium Club ในช่อง Motivation Podcast นะครับ ทุกๆสัปดาห์เราจะมีอีบุ๊กให้กับคุณ แน่นอนครับ คุณสามารถโหลดได้ฟรี เพียงแค่คุณสมัครสมาชิก
บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ เอ็น แอล พี จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียมและส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ ไลน์ แอทไซน์ โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ